เศรษฐกิจบ่ดีว่าซั่นเฮาอย่าไปตีเด้อ มันน่ะเป็นจังซี่ล่ะ แต่น้ำแจงก็มีขึ้นมีลงมันเป็นธรรมดา มันเป็นธรรมดาเนี่ย มันมีประจำโลกนี้อยู่แล้ว เสมันมั่นคงคือยังพระพุทธเจ้าเพิ่นว่า นิพพานดับเพลิงทุกข์เรียบร้อยแล้วมีความมั่นคงเป็นอมตะ บ่ มีแก่บ่มีเจ็บบ่มีตาย โอ้ยภาวนาพุทโธในเด้อผู้ใดก็ดี โลกหยังมันก็สู่พุทโธบ่ได้ดอก อย่าไปย้านคักเด้อเถอะแต่ก็ให้รักษาตัวเจ้าของ เขาว่ามันเป็นโรคที่ติดต่อได้เร็วว่าซั่นโรคอันนี้บ่แม่น มันเสียดจังใดก็ว่าเป็นหยังคัน มันสิบ่ฮอดยามมันบ่ตายนะ อย่าแต่ไปคิดว่ามันสิติดต่อได้เร็ว มันบ่ติดผู้ใด กรรมเป็นของของตนว่าซั่นเพิ่นว่า มีกรรมเป็นที่พึ่งมีกรรมเป็นแดนเกิด กรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตามเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป นี่มันแม่นนี่การกระทำของเจ้าของนี่ คนเฮ็ดบาปเฮ็ดจังได๋ก็บ่มีแนวคุ้มครองเฮ็ดบุญเอา ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆนี่ละพุทโธคำเดียวสะเทือนฮอดเทวโลกพรหมโลก เด้อ